คนคนหนึ่งซึ่งน้องไม่ได้คิดว่าตัวเองพิเศษอะไร เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่อยากมาตามหาความฝัน อยากมีเงินเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อืม
อยากหนีจากความจน คือไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบรวยหรือว่าเปลี่ยนชีวิตขนาดนั้น แต่ว่า
อืม
น้องได้มายืนตรงนี้แล้วก็มีคนรัก รักแบบไม่มีข้อแม้ รักแบบ หนูไม่ต้องโชว์ก็ได้ลูก ถ้าหนูมาแม่เห็นแม่ก็ดีใจแล้ว อย่างเมื่อคืนนี้พี่หมอนอิงไปงานก่อนที่จะมาเนี่ยค่ะที่ภูสิงห์ที่ศรีสะเกษ
ครับ อืม
ลงหลังจาก check sound แล้วก็พบปะ
อื
FC หน้าเวทีเสร็จแบบก็เข้ามาหลังเวทีเข้ามาเต็นท์พี่หมอนอิงก็เลยแบบแอบไปเดินตลาดเล่น
ม
แล้วก็เจอพ่อๆแม่ๆ FC คุยกัน ได้ยินว่าเดี๋ยวจะกลับแล้ว
อืม
แต่หมอลำยังไม่ได้เริ่มเล่นนะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้ว
อืม อ๋อหมายถึงมาเจอน้องแล้วก็จะกลับแล้ว
ได้เจอน้องอุ๋งอิงแล้ว ดูหมอลำไม่เป็น ได้มาเจอได้มาจับมือได้มาถ่ายรูปแล้ว
อื ม ใช่
แล้วก็จะกลับแล้ว
ใช่ น่ารักเนาะแม่ๆนะครับแล้วพี่หมอนอิงล่ะ2
แบบว่า น่ารัก
ปีแล้วอยู่กับน้องแล้วแบบ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
คือเราเห็นแบบว่าตัวติดกันตลอดแล้วแบบคือมีคนบอกว่าพี่หมอนอิงกับอุ๋งอิงอ่ะคือใช้ชีวิตเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นร้องเพลงเท่านั้นแล้วเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมกับการที่แบบว่าเราเดินทางตลอดเนาะแล้วก็
มันม่วนเด้
มวนบ่
พี่อุ๋มอิ่มม่วนม่วน มันไม่มีงานอะไรบนโลกนี้ที่ไม่เหนื่อย
อืมใช่
ทุกอาชีพเหนื่อย แต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่าเราอะได้ทำแล้วเรามีความสุข เราได้อยู่กับคนที่แบบเรารักเรา
อืม
happy เราเห็นเขายิ้มเราก็ happy แล้ว
อืม
ข่าวด่วนค่ะ
วันนั้นมีภาพพี่หมอนอิงโผกอดน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบนเวทีเกิดอะไรขึ้นคะ
ว้าวโผกอดเหมือนนกเลย
โผกอด
เหมือนนกที่โผกอดใช่ไหมคะ
โผกอดนะครับก็วันที่น้องไม่สบายเนาะวันนั้น
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกยังไงบ้างพี่หมอนอิงเป็นห่วงไหม
ตอนคือเรารู้อยู่แล้วว่าน้องไม่สบายตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีใช่ไหมคะเราอะกังวล
อืม
ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วพอแบบ กลัวว่าแบบถ้าน้องหันมาแล้วแบบจะไหวไหมจะไหวไหม
อืม
ก็เลยเป็นภาพนั้นแหละค่ะที่แบบเข้าไป กอดแล้วก็แบบถามว่าหนูโอเคไหมเป็นยังไง
อืม อืมทีนี้พี่ได้ยินข่าวว่าน้องอ่ะขนาดป่วยอยู่ก็อยากจะแบบว่ามาเจอแฟนคลับใช่ไหมน้องหมอนอิงเป็นจังไดแน่บ่อยฟังแน่
แม่นจ้ะแม่นจ้ะเพราะว่า ก็จริงๆคุณหมอบอกว่าให้งดใช้เสียงก่อน แล้วน้องก็ พ่อโจก็บอกว่างั้นหนูก็ต้องงดใช้เสียงนะลูกงั้นหนูพักไหมน้องอิงก็เลยบอกว่า แล้ว FC ที่มารอหนูล่ะคะ
อืม น้องแบบโอ้โหมีความรับผิดชอบสูงมาก
ใช่ แล้วพ่อๆแม่ๆที่เพิ่นมาท่าหล้าเดะถ้าเพิ่นบ่ได้พ้อหล้าเพิ่นจะบ่เสียใจบ่
พระเอกพระเอกมาแล้วพระเอกพระเอก700 ล้าน <laughs> ผ่านได้ครับ
อ่านได้ครับ
ขอโทษนะครับ
นี่พี่เนกพระเอก700 ล้าน
ที่วันนั้นถ่ายพี่เน็ก
ใช่
ยอดวิวดีมากเลย
คร
ในัคลิปซ่องก่อติดอุ้งยิง
บ มือครับ
ใช่ใช่ใช่ อย่าไปอีก เพราะว่าปกติมีคนดู
<laughs>
FC ดูซ่องนี้ประมาณ
อันนี้นะครับ
2,000 3,000 วันนั้น 50,000 เลยค่ะ
เขาตั้งถ่ายเขาตั้งถ่ายกันอยู่นะ <laughs> นี่มุมนี้ได้ดีที่สุด
50,000 โอ้ย ของเจ้านี่
เวลาใกล้ๆละสวยว่าสั้น
เออมุมนี้ได้ดีที่สุด
มันเห็นแต่ขุมตาเด้นี่
นี่พี่นิกนะครับ
แมนจ้ะประมาณนั้น แล้วก็เลยกลายเป็นว่าน้องก็ยังมาพบปะ
อืม
FC หน้าเวทีด้วยแบบ
ทีนี้เนาะจากตัวแทนสมมติว่าจากตัวแทน
หัวใจ
FC อ่ะเขาบอกว่าอุ๋งอิงอ่ะไม่ต้องมาร้องเพลงก็ได้แค่ขึ้นมาบนเวทีแฟนคลับก็ชื่นใจแล้วอะไรเงี้ยพี่หมอนอิงรู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ก็ดีใจดีใจแทนน้องนะคะแบบคน คนคนหนึ่งซึ่งน้องไม่ได้คิดว่าตัวเองพิเศษอะไรเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ อยากมาตามหาความฝันอยากมีเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยากหนีจากความจนคือไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบรวยหรือว่าเปลี่ยนชีวิตขนาดนั้นแต่ว่า
อืม อืม
น้องได้มายืนตรงนี้แล้วก็มีคนรักรักแบบไม่มีข้อแม้รักแบบ หนูไม่ต้องโชว์ก็ได้ลูก ถ้าหนูมาแม่เห็นแม่ก็ดีใจแล้ว อย่างเมื่อคืนนี้พี่หมอนอิงไปงานก่อนที่จะมาเนี่ยค่ะที่ภูสิงห์
ครับ
ที่ศรีสะเกษ
อืม
ลงหลังจาก check sound แล้วก็พบปะ
อื
FC หน้าเวทีเสร็จแบบก็เข้ามาหลังเวทีเข้ามาเต็นท์พี่หมอนอิงก็เลยแบบแอบไปเดินตลาดเล่น
ม
แล้วก็เจอพ่อๆแม่ๆ FC คุยกัน ได้ยินว่าเดี๋ยวจะกลับแล้ว
อืม
แต่หมอลำยังไม่ได้เริ่มเล่นนะคะเดี๋ยวจะกลับแล้ว
อืม อ๋อหมายถึงมาเจอน้องแล้วก็จะกลับแล้ว
ได้เจอน้องอุ๋งอิงแล้ว ดูหมอลำไม่เป็น ได้มาเจอได้มาจับมือได้มาถ่ายรูปแล้ว
อื ม ใช่
แล้วก็จะกลับแล้ว
ใช่ น่ารักเนาะแม่ๆนะครับแล้วพี่หมอนอิงล่ะ2
แบบว่า น่ารัก
ปีแล้วอยู่กับน้องแล้วแบบ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
คือเราเห็นแบบว่า ตัวติดกันตลอดแล้วแบบคือมีคนบอกว่าพี่หมอนอิงกับอุ๋งอิงอ่ะคือใช้ชีวิตเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นร้องเพลงเท่านั้นแล้วเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมกับการที่แบบว่าเราเดินทางตลอดเนาะแล้วก็
มันม่วนเดะ
มวนบอ
พี่อุ๋มอิ่มม่วนม่วน มันไม่มีงานอะไรบนโลกนี้ที่ไม่เหนื่อย
อืมใช่
ทุกอาชีพเหนื่อย แต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่าเราอะได้ทำแล้วเรามีความสุข เราได้อยู่กับคนที่แบบเรารักเรา
อืม
happy เราเห็นเขายิ้มเราก็ happy แล้ว
อืมใช่นี่
ก็เลยโชคดีกว่าคนอื่น
แล้วก็เห็นบอกว่าของขวัญปีใหม่ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลยตั้งแต่
แม่นค่ะบ่เคยได้ของขวัญปกติปีใหม่เราก็แบบเป็นวันธรรมดาอยู่บ้านแบบอยู่ไผอยู่มันบ่ได้อันนี้กับไผอันนี้มีอลิสเอาขนมมาให้เอาคนนั้นเอาคนนี้เอาคุกกี้มาให้มีมาลัยมี
<laughs> อืม แม่เฟิร์นด้วยใช่ไหม
เสื้อผ้ามีของแม่กาโม่ของพ่อพี่ต้นข้าว FC น้องอุ๋งอิ๋งทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่
น่ารักมากๆเลยก็
เนาะน่ารักมากขอบคุณพี่หมอนอิงนะครับขอบคุณนะให้สัมภาษณ์น่ารักมากเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่หมอนอิงน่ารักมากก็นี่แหละให้อยู่กับอุ๋งอิงตลอดไปเลยเนาะไม่ต้องไปไหนนะ <laughs> นี่ อุ้ย <laughs> พ่อ
ก็
นี่เขาบอกให้เราเสียงเบาๆ
FC
FC ใช่ไหมพ่อหมูหยอง
ใช่ FC คุณครู
ครูเบียร์
คุณ
ครูเบียร์
โอ้ยออกจากกองถ่ายผมไป
แล้วคนนั้นสวยด้วยนะ
ใช่พ่อน่ะอุ้มอิมแบบขอแบบเป็นผู้ชายวิววิวได้ไหม
อ๋อผู้ชายวิววิวใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ๋อเห็นไม่อยากเห็นผู้หญิงแล้ว
ไม่อยากเห็นผู้หญิงแล้วมันเป็นอยากเห็นผู้ชายวิววิวใช่ไหม
อ๋ออยากเห็นผู้ชายเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้เอาแบบ
อย่างนี้ล่ะพ่อ
ฮะ
นี่ล่ะ
แบบนี้อย่างเงี้ยไทยบ้านไทยบ้านแบบไม่ค่อยรู้อีโหน่อีเหน่อย่างเงี้ยเนาะ
ได้นะ ใช่ <laughs> ใช่พ่อ เอาแบบกระโดดลงน้ำแล้วขึ้นมาแบบอู้อะไรอย่างงี้
ว้าวโอ้ไม่
รอคอนเทนต์พ่อหมูหยองเลยแหละ
รอค่ะ
นอ
<laughs> น้องพี่หมอนอิงบอกไม่รู้เลยฉันไม่รู้เรื่อง
รอค่ะรอดูอย่างเดียว
รอดูอย่างเดียว
เอ้าแปลงร่างแล้ว
แปลงร่างแล้ว
มาเร็วไปเร็ว โคตรเท่
ทุกคนจะชมพี่หมอนอิงนิดนึงนะเมื่อสักครู่จะบอกว่าเราไม่อยากจะพูดเยอะแต่ว่าต้องไปดูคายอ้อเท่านั้น
ค่ะ
เนาะพี่หมอนอิงคือเมื่อสักครู่คือแบบขนลุกขนลุกขนลุกบอกได้อย่างเดียวว่าแค่ขนลุก
คนลุก
รู้
นั่นเข้าไรแล้ว
เบิด ตรงนี้ยังหันใจอยู่ปะค่ะเบิด เบิด
<laughs>
เบิดเลย
ขอบคุณครับ
เราหายยางกายหนากล้องอยู่แล้วสำนันคนกับเบิ้งแล้ว
แมน แมนพ่อ
บ่ต้องอีหยังมากมาย FC นะคุณครู
<laughs>
FC คุณครู FC คุณครู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศ
ดาราโหดาราโห
กองถ่ายตอนนี้เปลี่ยนชุดกันหมดแล้วนะครับวันนี้
เหลือแต่ตัวหลัก
แล้วตัวหลัก
ใช่เหลือตัวหลัก
เหลือตัวหลักอุ๋งอิง
อุ๋งอิงเก่งมาก
พ่อโจ
วันนี้แบบโอ้ยอมรับเลยเก่งจริงๆ
เก่งมาก
ถ่ายเสร็จ ประมาณกี่โมงหรือว่าหมดฉากแล้วหรือว่าบางคนก็ยังมีฉากอยู่
มีค่ะตัวหลัก
มีตัวหลักๆเนาะตัวหลักๆมี
มีทั้งวัน
อ๋อตัวหลักทั้งวัน
all day all night ไหมไม่รู้
วันนี้เราจะไม่บอก location นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่หมอนอิงนะครับ
พี่หมอนอิงค่ะขอบคุณพี่อุ้มอิ่มค่ะ
รอให้ครบ8 นาทีไม่ใช่ <laughs> กายแล้ว
กายแล้วของพี่หมอน
YouTube สวัสดีครับทุกคนข่าวด่วนค่รับทุกคน
<laughs> สวัสดีครับนี ข่าวด่วนครับทุกคน
ข่าวด่วนครับทุกคน
<laughs> ที่สุดท้ายท้ายสุดฝากไปโหวตด้วยเนาะคมชัดลึก
แม่นจ้ะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะก็เขาเรียกว่าอะไรอะใครว่างก็ไปโหวตเพราะช่วงนี้เป็นการโหวตที่แบบไม่ได้เสียเงินเนาะก็ไปช่วยกันโหวตให้กับน้อง
จ้ะ เข้าไป
ใช่ถ้าว่างก็ไป
เพิ่นบอกว่าคันโหวตในคอมจะสะดวกกว่าแม่นจ้ะ
จะเร็วกว่าใช่ๆถ้ามือถือมันจะชอบเด้งๆออกเนาะ ก็อยากให้น้องได้อีกปีนั่นแหละสำหรับ อะไรนะ ปีนี้เป็นยอดนิยม
คมชัดลึก ยอดนิยมค่ะ
ยอดนิยม โอเคนะครับ อิมจะไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้
ทั่วที่ทั่วแดนแล้ว
ไม่รู้จุดหมายปลายทางนะครับตอนนี้เขากินข้าวอยู่ในกองคายอ้อนะครับเนาะ <chuckles> พ่อเข้าฉากยังพ่อ
ยังครับ
ยังน่าจะมีซีน
ผม ต้องรอดูโจก่อนว่า หนุ่มโจว่าฉากไหนอะไรยังไงผมก็ยังไม่รู้หรอกตอนนี้
ครับ FC รอดูเยอะแน่ๆแหละ FC เนี่ย
<laughs> บอกว่าให้มาก่อนมาถ่ายเบื้องลงเบื้องหลังตอนนี้ก็ยังเข้าไปถ่ายไม่ได้เพราะว่าเขาถ่ายทำกันอยู่
น่าจะไป ครับใช่ครับ
ต้องรอสักครู่ประมาณนี้
อันนี้ก็เพิ่งเริ่มนะพ่อเนาะยังไม่กี่
ครับ เพิ่งเริ่ม
โอเคนะครับพี่สาย ไหน ปิดท้ายคลิปหน่อยบ๊ายบาย
สวัส